ดีจ้าพี่น้อง วันนี้ข้อยสิพามาเล่น Parco เนาะพี่น้องสวนสาธารณะบางอย่างใหญ่ใหญ่เลยพี่น้องอยู่ข้างๆบ้านพวกข่อยพี่น้อง ชื่อสวนนี่ชื่อว่าอ่า Parco San giuliano พี่น้อง สวนบักอย่างใหญ่หนึ่งเด้พี่น้อง park ใหญ่แฮงอีหลีพี่น้อง ย่างคือสิบ่อ้อมดอกเพราะว่ามันใหญ่แฮงแหมพี่น้องเดี๋ยวข่อยสิลองขึ้นไปทางนี้เบิ่ง อันน่ะพี่น้อง park ใหญ่ใหญ่ๆเด้พี่น้องน่ะ เป็น park ใหญ่บักมากเลยพี่น้องคุณ คันเฮาย่างคือสิบ่อ้อมดอกพี่น้องเพราะว่ามันใหญ่แฮงแหม ว่าล่ะ ใหญ่มากๆเลยพี่น้องมั้ง ทางทางนี้มันสิเป็นไอ สาว่ายน้ำไหมพี่น้องเป็นบาร์เป็นหยังพี่น้องนี่ นี่มีบาร์มีหยังพร้อมพี่น้อง นี่ อืมทางนี้ก็สิเป็นลานจอดรถเนาะพี่น้อง ง่ายมากๆเลยเด้พี่น้อง park หม้องนี่ ถ้าแม่นบ้านเฮาเขาเจ้าก็สิเอิ้นสวนสาธารณะเด้เนาะพี่น้องเนาะ แต่อยู่นี่เขาเอิ้น Parco เนาะพี่น้องเนาะข้อยก็บ่ฮู้คือกัน นี่ สวยมากๆเลยพี่น้องใหญ่มากๆเลยอ่ะพี่น้องเขาเจ้ามาแล่นออกกำลังกายมานั่นกันนะแม่พี่น้องเนี่ย ทางทางพุ่นก็แม่นสนามเด็กเล่นเด้พี่น้องพุ่นน่ะพุ่นล่ะ ลูกข้อยก็เล่นอยู่พุ่นล่ะพุ่น พุ่นข้อยปล่อยให้ลูกข้อยเล่นอยู่พุ่นพี่น้องพุ่น เป็นสนามเด็กเล่นบักอย่างใหญ่ของเล่นให้เด็กน้อยเล่นพี่น้องพุ่น พี่น้องเขาเจ้าพาหมูพาหมาไปย่างเล่นกันพี่น้อง ว่าน่ะ บรรยากาศดีมากๆเลยพี่น้อง ซึ่งเมื่อวานเนี่ยมันฝนตกเนาะพี่น้องบัดที่นี่จากอากาศที่ว่า สามสิบองศาพี่น้องลดลงมาเหลือประมาณสิบเจ็ด สิบแปดองศาเนี่ยแม่พี่น้องแบบว่าลดวืบเลยพี่น้องจังซี่แหละพี่น้องอากาศที่พี่คันฝนตกมาปุ๊บปุ๊บอากาศร้อนๆเนี่ยพี่น้องเพราะถ้าฝนตกมาปุ๊บเนี่ยอากาศจะเปลี่ยนแปลงทันทีเลยเด้พี่น้อง อากาศอยู่นี่บ่คือบ้านเฮาพี่น้อง บรรยากาศดีมากๆเลยอะพี่น้อง ก็สิพาบอกเจ้ายางหาเลาะเบิ่ง น่ะ น่ะ น่ะพี่น้องใหญ่มากๆคือสิย่างบ่อ้อมดอกเฮ็ดจังไดก็ย่างบ่รอบพี่น้องเพราะว่ามันใหญ่แฮงแหมพี่น้องพุ่น ข้อยเพิ่งสิเข้ามาครั้งแรก ข้อยแค่มีตั้งแต่อันขี่รถผ่านซื่อๆเนาะพี่น้อง ปูนซุมเขาเจ้านักเรียนนักหยังพี่น้องเขาเจ้ามาเล่นกีฬากันอยู่ทางพุ่นพี่น้องพุ่น โอ้ข้อยก็จะมาจับกล้องไปทั่วเนาะพี่น้อง พุ่นพี่น้องเพราะล่ะใหญ่มากๆเลยเด้พี่น้อง คือสิย่างบ่อ้อมดอกคันบ่ปั่นจักรยานพี่น้องพุ่นน่ะ บ่รู้ว่าจักร้อยไร่ไหมพี่น้องมันใหญ่แฮงแหม เบิ่งดูนะพี่น้อง ใหญ่มากๆอีหลีได้พี่น้องพูดเลี้ยวไปจนสุดหูสุดตาพี่น้องพูดน่ะ คือสิย่างบ่อ้อมดอกพี่น้องให้ย่างเฮ็ดจังไดก็ย่างบ่อ้อมพี่น้องไกลคักไกลแน่พูดล่ะ โอ้ย พูดน่ะพี่น้องพูดน่ะ เพิ่นจะก็มาปั่นจักรยานมาเล่นมาแล่นออกกำลังกายพาหมามาขี่มาเหี่ยวพี่น้องเบิ่งดูน่ะ ใหญ่มากๆเลยล่ะพี่น้องปากนี่ข่อยบ่ยังบ่ทันได้เคยมาเข้ามาในนี่จักเที่ยเด้พี่น้องขนาดมันอยู่ใกล้ๆบ้านข่อยเด้เนี่ยถ้าข่อยก็บ่เข้ามาจักเที่ยพี่น้อง มื้อนี้ข่อยก็เลยชวนผัวข่อยมาผัวข่อยยังบ่เข้ามาได้เข้ามาตั้งแต่โดนเพิ่นเพิ่นว่า บ่ได้เข้ามาหลายปีแล้วเพิ่นว่า ข่อยก็เลยชวนเพิ่นให้เข้ามาปั่นจักรยานเข้าไปเบิ่งเรื่อยๆข่อยวาจั่งซี้ดอก ก็ได้พากันปั่นจักรยานเข้ามาเรื่อยๆนี่แหละพี่น้อง เพิ่นว่าอุ้ยดีอีหลีเนาะเพิ่นว่าเข้ามาแล้วเพิ่นว่า เขาเจ้าละคนเขาเจ้าก็มากางเต็นท์กางหยังอยู่พี่น้องเพิ่นน่ะ ง่ายมากๆพี่น้องง่ายมากๆ เพิ่นน่ะ นั่นน่ะก็คือสิย่างบ่อ้อมดอกพี่น้อง มองสีฟ้าๆหันก๊อกน้ำเด้พี่น้องหัน มีฮอดก๊อกน้ำก๊อกน้ำอยู่นี่ที่มันอยู่น้ำสวนสาธารณะนี่ เขาให้เฮากินได้เด้พี่น้องก๊อกน้ำน้ำกินได้จังซี่นะพี่น้องเออถือว่าน้ำสะอาดแล้วจังซี่ เออเขาให้เฮากินได้หมดพี่น้องเฮาเวลาเฮาเข้าไปเที่ยวในเวนิสจังซี่พี่น้อง สำหรับผู้ใดที่บ่เคยมาเนาะจ้าเนาะเขาไปเที่ยวในเวนิสเขาสิมีก๊อกน้ำไว้ตลอดเด้พี่น้องก๊อกก๊อกน้ำไว้ตลอดแบบว่า เฮามีขวดมีหยังเฮาสามารถไปกรอกเอามากินได้จั่งซี้แม่พี่น้องโดยที่เฮาบ่ต้องไปซื้อน้ำก็ได้เด้อจ้าเด้อผู้ใดที่มาเที่ยวเวนิสขอสิบอกแล้วพี่น้องมีขวดน้ำเปล่าขวดนึงนี่ล่ะพอแกไปพ้อก๊อกน้ำในลักษณะแบบนี้แต่ในเวนิสมันสิบ่แม่นสีนี่เนาะเออ ละมีก๊อกน้ำแบบนี้ล่ะพวกแก้วก็เอาขวดเอาหยังไปกรอกเอาได้จั่งซี้ น้ำอยู่นี่สะอาดพี่น้องสามารถกินได้เด้อ พี่น้องผู้ใดรู้จักบอกข่อยแน่ ว่าต้นอันนี้มันมันแม่นสะเดาบ่พี่น้องเนี่ยเดี๋ยวข่อยสิให้เบิ่งหมองอ่อนๆมันเด้อพี่น้องเนี่ย เห็นบ่ดอกพี่น้องนี่ มันแม่นต้นสะเดาบ่เนี่ยพี่น้องมันมันแก่แน่ละล่ะพูดถึงว่ามันแก่แล้วแต่ว่าข่อยอยากรู้ว่าแม่นต้นสะเดาบ่จั่งซี้แหม ปีหน้าข่อยสิได้รู้จักมาเก็บกินน่ะแม่พี่น้องน่ะ ใบมันน่ะคืออยู่นี่เห็นบ่โอ้ย นี่พี่น้องใบมันเนี่ย คือใบสะเดาบ้านเฮานี่ แต่ว่าข่อยบ่รู้ว่ามันแม่นหรือบ่แม่นแหมพี่น้องแต่มันก็ต้นใหญ่ๆเด้ นี่ นี่แม่พี่น้องมันแม่นต้นสะเดาบ่บอกข่อยนี่เด้อผู้ใดรู้จักก็ได้นี่ใบมันคือคือเด้ นี่ เบิ่งใบมันใกล้ๆพี่น้องนี่ ใบมันคือพี่น้องแต่ข่อยบ่รู้ว่ามันใบสะเดาบ่จั่งซี้แหม นี่ แถบทางนี้ก็แม่นเขาเจ้ามา สอนกังฟูกันเด้พี่น้องพอละเห็นบ่ จะมาสอนกังฟูกันทั้งคนพี่น้อง โอเคเด้อจ้าเด้อเดี๋ยวสิไปถ่ายหม่องใหม่ให้เบิ่งอีกเนาะจ้าเนาะ